แนะนำรถน่าใช้งานใหม่เพียงแค่80,000กว่าโลเท่านั้นผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่8,000กว่าบาทใครที่กำลังมองหาอยู่ห้ามพลาดคลิปนี้นะคะสวัสดีค่ะวันนี้มาพบกับวิวทอโต้นะคะวันนี้วิวอยู่ที่ทอโต้สาขา2นะคะแล้วมีรถน่าใช้งานมานำเสนอเป็นกันนี้เลยนะคะ โตโยต้าตีนะคะเครื่องพันหตัวจีปี2019หไม่เพียงแค่81 0 0 0กว่าโลเท่านั้นนะคะแล้วเป็นมือเดียวป้ายแดงด้วยและมาพร้อมกับออปชั่นจัดเต็มมากๆนะคะไม่ว่าจะเป็นไฟหน้าโปรเจคเตอร์ค่ะไฟเดย์ไทม led แบบนี้เลยนะคะแล้วก็กระจังหน้าเป็นเปียนเอแบ็กตัดด้วยขอบคมเนี่ยแบบนี้สวยๆเลยสีเดิมแท้จากโรงงานแน่นอนนะคะแล้วก็สีบางเดิมด้วย มาพร้อมกับล้อมแมกกอลอยแท้จากโรงงานค่ะคันนี้ได้ล้อขอบ16นะคะและได้ยางกูดเยียรไปเลย4เส้นมีไฟเลี้ยวกระจกข้างมาให้พร้อมนะคะติดฟิล์มมาแล้วรอบคันเลยมือจับเป็นโครเมียมแบบนี้แล้วบอกเลยว่าด้านหลังของเขานี่ไฟท้ายสวยมากๆและดูสปอร์ตมากเลยนะคะโฉมนี้นะไฟท้ายดูแบบว่าโฉบเฉี่ยวสุดๆเลย ตัดขอบด้วยโคมรเมียมด้วยนะคะแล้วก็ไฟท้ายเป็น LED ด้วยบอกเลยว่าคันนี้ใครพลาดนะเสรยดายมากๆนะคะเด,เดี๋ยวพาไปดูภายในกันนะคะว่าจะสวยแค่ไหนนะในส่วนของภายในนะคะสำหรับเจ้าคันนี้นะจะได้เป็นสีทูโทนแบบนี้เลยนะคะเป็นสีเบจนะคะตัดสีดำองคคอนโซลตัดขอบด้วยโคมรเมียมแบบนี้เลยค่ะ ได้วิทยุเดิมแท้จากโรงงานนะคะเชื่อมต่อบลูทูธได้และได้แอร์ออโต้มาด้วยนะคะเกียร์เป็นเกียร์ออโต้ค่ะ c ีทีสปีดนะคะพวงมาลัยนี่ไม่มีสึกหลอเลยนะคะเป็นพวงมาลัยมัลติฟัง์กชันนะมีแอร์แบกให้นะคะ7จจุดเลยรอบคันเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมกับเบาะหนังค่ะเบาะหนังเป็นสีบูโทน สีเบตตดสีน้ำตาลเข้มแบบนี้แล้วดีไซน์ทรงสปอร์ตมากๆนะคะระบายความร้อนได้ดีด้วยใครที่กำลังมองหานะคันนี้นะคะตอบโจทย์มากๆเลยเพราะว่า Toyota ต,โตาิสนะคะเป็นอะไรที่ทนมากๆนะคะและบอกเลยว่าใช้ไปไม่มีซ่อมยิบย่อยแน่นอนนะ และกับเจ้าคันนี้นะคะ Toyota t o y o ต a ติ๊กเครื่องพันหตัวจีปี2019นะคะเราตั้งขายอยู่เพียงแค่4,99,000บาทเท่านั้นนะคะแล้วก็ผ่อนเริ่มต้นเพียงแค่8,000กว่าบาทเท่านั้นลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะรีบจับรีบจองกันได้เลยนะทักเข้ามานะคะช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะแล้วสุดท้ายนี้นะคะบิวขอนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดส b s ครใ b e ให้บิวด้วยนะและครั้งหน้าบิวจะเอารถอะไรมาให้ชมนะคะรอติดตามกันได้เลยค่ะ วันนี้บิวขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ